ศูนย์ศูนย์ บริษัท ซี พี เมจิจำกัดผลิตภัณฑ์นมเมจิพร้อมแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่ครับ
เดินทางมาถึงคู่ที่ห้าในการถ่ายทอดสดนะครับ มุมแดงเสกสรรที่จบก็ไปตามกันได้นะครับทางแอปพลิเคชันพลายทีวีครับ มีอีกสองคู่รวมคู่นี้ด้วยนะครับ คำแหมชื่อดีด้วยกันทั้งคู่ครับแข้งขวาสวนขวามาบวกบวก
ซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมโดยท่านในห้างวินัยวีระพุทธชงครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดย ช่วยย่อยอาหารส่งเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายโอ้ยนี่ครับมาเสกสรรเสกสรรดูโอ้ยเอาอีกแล้วมาดู ดูครับอือหือ แม่ดูแกเก๋าแต่ว่าทำไมทำไมโอ้ยโอ
โอ้้ไปเลยครับว่าเร่งชุดเดียวครับเสกสรรครับ
ย
ว่าเชิงดูเหมือนไม่มีอะไรครับแต่แกเหวี่ยงน่ากลัวเลยครับ จบยกสองครับเสกสรรศิษย์วัดสระแก้วครับชนะน็อกเพชรทองคำศิษย์เจ้าพ่อผาแดงไปครับ โอ้โห ร่วงเลยครับแต่ว่าอยู่ในการดูแลของแพทย์สนามครับหลับเลยครับ อือหือ มา น่าสนใจครับเสกสรรคนนี้ครับรุ่นใหม่ครับ โอ้ประเภทกำปั้นหินอีกคนหนึ่งครับ เดี๋ยวดูภาพช้านะครับจังหวะเช็คบินด้วยการต่อยหมัดครับ หน้าตาแกเหี้ยมเกียมเลยครับ ดูครับนี่ครับเมาแล้วเมาแล้วนี่ครับโอ้โหนี่เซเซแล้วก็โอ้โหหันหลังเข้ามุมเลยครับ แกไปส่งถึงบ้านเลยครับส่งหน้าบ้านเนี่ยครับกลับไปถึงมุมน้ำเงินครับ โอ้โหหมัด ต่อยแม่นนะครับ หมัดนี้ครับเนี่ยครับ หมัดขวาแล้วก็เนี่ยครับไปเลย